สงครามค่าเงินเนี่ยยังคงระอุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดเนี่ยในแถบประเทศละตินอเมริกานะบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินานะครับได้จับมือกันทำเงินสกุลของตัวเองลดการพึ่งพาดอลลาร์ซะแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นที่ทางดอลลาร์ต่อจากนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามไว้หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในที่ชวนคุยเรื่องของตัว currency war นะฮะหรือว่าสงครามเรื่องของสกุลเงินนั่นเองคือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนคงเคยได้ยินข่าวนะครับเรื่องของการคว่ำบาตรการ sanction ที่เกิดขึ้นในรัสเซียรวมถึงสงครามการค้า trade war นะครับและการกีดกันหลายๆอย่างมากมายก็เรียกว่าวงการการเมืองโลกเนี่ยนะครับค่อนข้างระสับระสายและก็ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันซะทีเดียวนักนะครับจึงทำให้เกิดองค์กรย่อยๆออกมาเช่นทางกลุ่ม BRICS นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างบราซิลรัสเซียอินเดีย China และก็เซาท์แอฟริกาครับที่เป็นกลุ่มความร่วมมือทางด้านการเงินตั้งออกมาเพื่อคานอำนาจของทาง World Bank นะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีการพิจารณาในการจะทำตัว currency ของตัวเองอีกด้วยนอกเหนือจากกลุ่ม BRICS แล้วนะครับในฝั่งของซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เริ่มมีการเปิดกว้างนะที่จะเทรดนะครับในตัวของน้ำมันของพวกเขาในสกุลที่ไม่ใช่ดอลลาร์มากขึ้นด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าปริมาณ transaction นะครับที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะฮะทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่นะเกือบทั้งหมดนะครับจะเป็นเงินดอลลาร์แทบทั้งสิ้นเลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าในกลุ่มที่ไม่ชอบดอลลาร์เนี่ยนะครับเขาก็ยินดีจะซื้อในสกุลอื่นหรือสกุลหยวนสกุลตัวเองกันอยู่แล้วนะครับแต่ในขณะที่แบบว่ากลุ่มที่ชื่นชอบตะวันตกเนี่ยเช่นทางยุโรปเนี่ยนะครับก็ยังมีบางประเทศเนี่ยที่ต้องซื้อน้ำมันของรัสเซียผ่านรูเบิลด้วยเช่นเดียวกันนั่นจะเริ่มเห็นภาพนะครับว่าในฝั่งของ payment เนี่ยนะฝั่งของคู่ค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะครับเริ่มที่จะเอาบนดอลลาร์ออกจากบทบาทของเหล่าประเทศนี้มากขึ้นซึ่งหากพูดตรงๆมันก็จริงนะครับก็สองประเทศค้าขายกันทำไมไม่เอาเงินคู่ของประเทศนั้นมาซื้อขายกันล่ะทำไมต้องเอาเงินของประเทศที่อื่นเช่นดอลลาร์เข้ามาเอี่ยวด้วยคือนอกจากเราต้องพึ่งเงินดอลลาร์มากแล้วนะครับจะมีความเสี่ยงเรื่องของความผันผวนการขึ้นดอกเบี้ยของดอลลาร์ด้วยซ้ำอีกทั้งเนี่ยในฝั่งของเงินสกุลของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ครับทำให้ความอ่อนแอก็ยังเกิดขึ้นด้วยหลายคนคงทราบดีนะครับว่าทั่วโลกของเราเนี่ยหรือประเทศหลักๆเนี่ยนะครับเขาให้ทุกคนใช้เงินสกุลของตัวเองในประเทศนั้นๆเช่นไทยเนี่ยครับก็ต้องใช้ไทยบาทคุณไปอินเดียเนี่ยก็ต้องใช้เงินรูปีนะครับหรืออยู่ที่จีนก็ต้องใช้หยวนนั่นเองเพราะว่าทุกประเทศต้องการให้ประชาชนใช้เงินของตัวเองในการจับจ่ายใช้สอยก็เพื่อจะรักษาอำนาจนะครับเงินตราของตัวเองนั่นเองดังนั้นเนี่ยไม่แปลกอะไรเลยนะครับที่เราเห็นรัสเซียเนี่ยอยากจะใช้ตัวรูเบิลนะครับเพื่อจะตรึงค่าเงินของพวกเขากับน้ำมันของพวกเขา ทรัพยากรของพวกเขาเองรวมถึงจีนนะครับอยากซื้อขายในสกุลหยวนด้วยเช่นเดียวกันเพราะจีนเองก็มีเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับอยากให้เงินสกุลเขาเนี่ยกระจายไปทั่วโลกครับจากก่อนหน้านี้ที่ดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งนะอเมริกาเป็นเหมือนเจ้ามหาอำนาจแต่เพียงผู้เดียวเป็นอำนาจเดี่ยวนะครับมีกองทัพที่เข้มแข็งที่สุดนะแต่วันนี้ดูเหมือนจะมีเขตเศรษฐกิจอื่นๆค่อยๆเติบโตขึ้นมาคานอำนาจครับพอพวกเขาได้เติบโตพวกเขาอยากมีบทบาทในการใช้เงินของพวกเขาในเวทีโลกมากขึ้นนั่นเองและซึ่งล่าสุดนะก็มาถึงกลุ่มประเทศแถบละตินอเมริกานะครับนั่นคือบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินานั่นเองนะครับก่อนอื่นขอพูดถึงบราซิลก่อนนะครับบราซิลเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในกลุ่ม BRICS อยู่แล้วนะครับก็มีทิศทางแนวทางต่างๆนาที่แบบว่าไปทางจีนกับรัสเซียด้วยแต่มาวันนี้เนี่ยเขามาจับกลุ่มกับประเทศในกลุ่มเดียวกันนะครับแถบอเมริกาใต้และสองประเทศนี้เป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ1อันดับ2ของภูมิภาคนี้เลยครับหากดูจากภาพนะครับในซ้ายมือเนี่ยเป็นตัวเศรษฐกิจนะครับ Market Share ในปี 1960 นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยอาร์เจนตินาเป็นเขตเศรษฐกิจอันดับหนึ่งในแถบละตินอเมริกานะครับคืออาร์เจนตินาเนี่ยร่ำรวยมากทรัพยากรเนี่ยเยอะมหาศาลมีแร่ลิเธียมบราซิลเนี่ยเป็นอันดับ2นะครับแล้วก็อันดับ3เนี่ยก็คือตัวของเวเนซุเอลานั่นเองนะที่มีน้ำมันมหาศาลครับเอาจริงๆกลุ่มประเทศนี้นะครับทรัพยากรเยอะมากๆนะครับแล้วก็อยู่ค่อนข้างใกล้กับอเมริกาด้วยแต่พอเวลาผ่านมาในปี 2020 นี่นะครับเศรษฐกิจเองก็เริ่มเปลี่ยนครับบราซิลเนี่ยกลายเป็นผู้นำที่สุดนะครับในภูมิภาคนี้นะฮะโดยกินส่วนแบ่งกว่า 50% ของภูมิภาคเลยนะครับอาร์เจนตินานะครับเหลือเพียงแค่ 15% เท่านั้นนะครับส่วนเวเนซุเอลาเนี่ยเหลือเพียงแค่ 1% เท่านั้นครับเพราะเศรษฐกิจพังยับจากการเกิด hyperinflation นะครับส่วนอาร์เจนตินาก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนั่นคือเงินเฟ้อค่อนข้างสูงมากเป็นประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวก็เรียกว่าเกิด hyperinflation ตามรอยเพื่อนๆไปแล้วนะครับส่วนบราซิลเนี่ยดูเหมือนจะดูดีที่สุดในภูมิภาคนี้นั่นเองหากเราพูดถึงการจับมือกันเนี่ยการผนวกพลังการของภูมิภาคนะครับก็นึกถึงทางยุโรปถูกไหมฮะยุโรปเนี่ยนะครับพอมารวมตัวกันปุ๊บมีเยอรมันเป็นพี่ใหญ่มีฝรั่งเศสนะครับรวมถึงประเทศเล็กๆน้อยๆเข้ามาเนี่ยก็สร้างความเข้มแข็งได้เยอะมากสร้างสกุลเงินยูโรของตัวเองนะครับก็เรียกว่าเข้มแข็งมีส่วนแบ่งในตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างเป็นอันดับ2เลยครับคำถามคือจะเกิดสิ่งนี้เนี่ยในแถบของละตินอเมริกาแถบของอเมริกาใต้เนี่ยจะได้ไหมความจริงก็ดูมีเหตุผลเช่นเดียวกันเพราะว่ากลุ่มประเทศนี้เนี่ยครับมีทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองคำถามคือทำไมต้องมีเงินสกุลของตัวเองด้วยนะครับนั่นคือการลดการพึ่งพาดอลลาร์นั่นเองครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างมากนะครับรวมถึงการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงด้วยทำให้กลุ่มประเทศละตินอเมริกาเนี่ยครับโดนกดดันอย่างหนักเลยนะเพราะมีความใกล้ชิดใกล้เคียงกับเรื่องการเงินอเมริกาอย่างมากมีการซื้อขายการค้าขายกันนะครับก็เนื่องจากประเทศกลุ่มนี้เนี่ยเป็นประเทศทรัพยากรเยอะนั่นเองและก็อเมริกาก็เป็นผู้ที่บริโภคเยอะเช่นเดียวกันครับในอดีตที่ผ่านมานะครับประเทศกลุ่มนี้เนี่ยเคยเกิด crisis ด้วยนะครับที่ชื่อว่า Latin America Debt Crisis ที่หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับในปี 40 ของบ้านเรานั่นเองนะครับที่มีการดึงเงินออกนะหากย้อนกลับไปในปี 1980 ที่เกิดวิกฤตครั้งนั้นในอดีตนี่นะครับนั่นคือละตินอเมริกาเป็นกลุ่มประเทศที่เติบโตเร็วนะฮะก็คือเติบโตดีกว่าทางอเมริกาเยอะนะครับเป็นธรรมดาของกลุ่มประเทศเกิดใหม่และมีทรัพยากรค่อนข้างเยอะทำให้มีการลงทุนจากฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะครับมาที่เยอะมีการปล่อยกู้มาที่นี่เยอะมากๆแต่สุดท้ายในช่วงนั้นเนี่ยเกิดการขึ้นดอกเบี้ยอย่างหนักนะครับทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยไหลออกไปนอกประเทศเยอะคือกลับไปอเมริกานั่นแหละนะครับแต่ว่าหนี้ที่เคยมาปล่อยกู้ในละตินอเมริกาเนี่ยนะครับกลับไม่ได้คืนฮะทำให้เกิดการ default ต่างๆนานาจนประเทศเนี่ยเป็นหนี้มหาศาลค่าเงินพังทลาย สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการขอกู้ IMF นะครับแล้วก็มีการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะหรือว่าเอาทรัพย์สินของประเทศนะครับเข้าสู่กระบวนการตลาดหุ้นก็ไปเลขขายในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองครับซึ่งหน้าตาก็คล้ายๆกับปี 40 บ้านเราเป๊ะเลยเอาจริงเหมือนเป๊ะเลยนะครับโมเดลเดียวกันเลยแต่ของเขาเกิดก่อนเรานั่นเองครับดังนั้นแหละครับก็เห็นภาพว่าการผูกพันกับดอลลาร์นะครับหรือว่าการอ้างอิงกับเงินกู้เงินของเขามาเยอะเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบนะหรือว่ามีความเสี่ยงมากมายแค่ไหนและผมเชื่อว่าในครั้งที่เกิดขึ้นในอดีตและในปัจจุบันนี้นะครับก็มีสิ่งที่เขาเห็นเหมือนกันว่ามันมีความเสี่ยงครับและก็เกิดธีมที่ทั่วโลกต้องการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาดอลลาร์ด้วยนะครับก็เลยมาใช้เงินสกุลตัวเองหรือว่ากระจายความเสี่ยงในหลายสกุลมากเพิ่มขึ้นซึ่งในฝั่งของอาร์เจนตินาเองเนี่ยก็มีปัญหาเงินเฟ้อมากมายนะครับอยู่ที่ 95% เลยทีเดียวนะสูงสุดในรอบตั้งแต่ปี 1991 นะครับแต่จะบอกว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นอย่างนี้จะไปโทษคนอื่นก็ไม่ใช่นะครับตัวเองเนี่ยก็มีปัญหาด้วยนะครับนั่นคืออาร์เจนตินานะครับเดินนโยบายแบบเป็นประชานิยมนั่นเองนะครับก็นะมันก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับก็ต้องเรียกว่าการเติบโตของเงินเฟ้อใน rate นี้นะครับก็คือเข้าสู่สภาวะ hyperinflation เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยทาง2ประเทศนะครับการจับมือกันสร้างสกุลเงินสกุลใหม่นะมีชื่อว่าชูนะครับหรือแปลว่าทางใต้นะฮะเอาจริงๆอยู่ในช่วงการเริ่มต้นเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะจบหน้าออกมาหน้าตาอย่างไรซึ่งการมีเงินสกุลใหม่ตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานของเงินเลยนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอนนะครับในฝั่งของเงินของอาร์เจเนี่ยแหมก็เฟ้อแรงขนาดนี้เสียค่าขนาดนี้อาจจะเปลี่ยนไม่ยากเท่าไหร่แต่บราซิลเนี่ยเขามีฐานของเขาอยู่แล้วตอนนี้อัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ35 เปโซนะก็คือเงินของอาร์เจเนี่ยจะเท่ากับ1เรียลของบราซิลนั่นเองการเกิดการรวมตัวกันครั้งนี้นะครับทำให้การค้าขายของสองประเทศเนี่ยดีขึ้นด้วยนะเหมือนกับในยุโรปครับพอจับมือกันใช้เงินสกุลเดียวกันปุ๊บการค้าขายก็เติบโตเร็วอย่างมากซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ 21% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วกล่าวคือทั้ง2ประเทศเนี่ยนะครับก็มีการร่วมมือกันสามารถลดการพึ่งพาดอลลาร์การค้าของสหรัฐอเมริกาได้ด้วยแต่คำถามก็คือว่าการจับมือกันระหว่างอาร์เจนตินาและบราซิลเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่านะครับของกลุ่มประเทศในแถบละตินอเมริกากว่า33ประเทศและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่นะครับก็ทำให้การลดการพึ่งพาดอลลาร์เนี่ยเติบโตขึ้นไปทั่วโลกนะฮะเพราะในจีนเองนะครับก็อยู่ในฝั่งนั้นรัสเซียอยู่ในฝั่งของเอเชียถูกไหมฮะตะวันออกกลางเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียก็เริ่มที่จะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับรวมถึงละตินอเมริกาด้วยต้องยอมรับว่าหลังๆเนี่ยครับบทบาทของจีนเนี่ยนะค่อนข้างมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้มากๆเลยนะครับในฝั่งละตินอเมริกาเองก็เช่นเดียวกันมีการค้าขายกับจีนที่เติบโตขึ้นอย่างเป็นเงาตามตัวรวมถึงกลุ่มประเทศนี้ยังมีทรัพยากรธรรมชาติอีกมากมายด้วยนะครับและยังมีแร่สำคัญเช่นตัวลิเธียมนั่นเองนะครับเพื่อนๆทราบไหมครับว่า 60% ของลิเธียมของโลกใบนี้นะครับอยู่ตรงสามเหลี่ยมลิเธียมนั่นเองสามเหลี่ยมลิเธียมคืออะไรมันคือเขตสามเหลี่ยมนะที่ครอบคลุม3ประเทศนะครับได้แก่ทางอาร์เจนตินาโบลิเวียและก็ชิลีนั่นเองซึ่งหลายคนเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วว่าแร่ลิเธียมเนี่ยเป็นแร่ที่สำคัญมากนะครับในการผลิตกระแสไฟฟ้าเรื่องของแบตเตอรี่แล้วอุตสาหกรรม EV นะเติบโตอย่างรุนแรงยังไงก็แล้วแต่ในอาร์เจนตินาก็เป็นพื้นที่ที่แหมน่าจับตาไปอย่างยิ่งครับกล่าวคือถ้า รัสเซียมีน้ำมันมีก๊าซนะครับซาอุดิอาระเบียมีน้ำมันเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งพลังงานฟอสซิลแห่งโลกดั้งเดิมเนี่ยนะครับต่อไปครับใครมีลิเธียมก็เหมือนมีแผ่นดินนะครับเหมือนมีเหมืองที่ขุดเงินออกมาใช้เลยครับอันนี้เป็นคำพูดของคุณอีลอน มัสก์นะครับอีกทั้งนะครับประเทศในภูมิภาคนี้ยังมีการขุดพบนะฮะแหล่งน้ำมันสำรองที่ใหญ่สุดในโลกนะอันดับ 17 นะครับก็คือไกอาน่านั่นเองก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มในประเทศนี้เนี่ยแหมทรัพยากรธรรมชาติดีเด็ดจริงๆนะครับเรานี้ไม่นับเรื่องของตัวเวเนซุเอลานะครับที่มี reserve น้ำมันเยอะสุดในโลกด้วยก็จะมีน้ำมันแล้วจะมีทองแดงแล้วก็ทองคำอีกด้วยนะครับโหรวยจริงๆนะฮะแต่เศรษฐกิจพังยับครับหากดูเผินเนี่ยก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็น่าจับตาเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าบราซิลนะครับเอาจริงโดยเฉพาะอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ได้เข้มแข็งสักเท่าไหร่ละตินอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับอ่วมนะฮะนอกจากเงินของพวกเขาเนี่ยยังเฟ้อรุนแรงนะครับประมาณ 100% แล้วเนี่ยนะปริมาณเงินของพวกเขายังเติบโตมากขึ้นเกือบ 4 เท่าด้วยนะครับเพราะมีการพิมพ์เงินจากทางรัฐบาลเนี่ยมาอุดหนุนทำโครงการต่างๆนาก็คือพิมพ์เงินกันเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็อาร์เจนตินาเนี่ยครับยังถูกตัดขาดจากตลาดตราสารหนี้ของโลกด้วยนะครับหลังจากผิดนัดชำระหนี้ในปี 2563 ครับและยังคงเป็นหนี้ IMF กว่า 40,000 ล้านดอลลาร์นะครับหลังจากได้การช่วยเหลือในปี 2561 ครับต้องบอกอาร์เจนตินาเนี่ยงอนแง่นนะครับเปลี่ยนชำระหนี้กู้ไม่ได้เครดิตเรตติ้งไม่ดีเลยนะครับเงินก็เฟ้อหนักก็ไม่รู้ว่าจะเป็นประเทศที่เข้มแข็งที่จะสร้างเงินสกุลตัวเองกลับมาใหม่ได้หรือเปล่านะครับแต่ก็รู้เลยว่าพวกเขาเนี่ยก็อยากจะมีความหวังใหม่คือมีเงินสกุลใหม่ถ้ามีทางบราซิลเนี่ยมาช่วยแบกเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยเพราะบราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอันดับ 11 ของโลกเลยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวอันนี้คือเทรนด์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีกดติดตามช่องนี้ให้ถึง 1 ล้าน sub ไปเลยครับและใครอยากฟังความรู้เพิ่มเติมเชิงลึกเป็น premium content ก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างได้เลยนะครับก็เรียกว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุนเนี่ยประหยัดเวลาการ research คุณได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวและถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะหาแนวทางในการลงทุนการวางทรัพย์สินในช่วงเวลา 6 เดือนต่อจากนี้นะครับ1ปีต่อจากนี้เนี่ยให้มั่นคงนะรวมถึงทิศทางเติบโตที่ดีเนี่ยก็สามารถมาดูในห้องเรียนวงในได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงตัวการจับมือกันระหว่างทางบราซิลและอาร์เจนตินานะครับในการจะทำเงินสกุลของตัวเองขึ้นมาชื่อว่าชูนั่นเองซึ่ง2ประเทศนี้เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดนะครับในทางอเมริกาใต้นั่นเองนะฮะก็บราซิลเนี่ยกินส่วนแบ่งทาง GDP กว่า 50% ครับส่วนอาร์เจนตินาเนี่ยราวๆ 15% นั่นเองอันนี้คือเทรนด์นะครับในการที่จะเริ่มมีเงินสำรองเงินอื่นที่ไม่ใช่เงินดอลลาร์มากขึ้นนะครับเช่นทางรัสเซียกับจีนนะครับจับมือกันซื้อขายในรูเบิลกับหยวนรัสเซียเนี่ยขายพลังงานของเขาในสกุลของรูเบิลนะครับรวมถึงตะวันออกกลางนะครับทางซาอุดิอาระเบียก็เปิดกว้างมากขึ้นในการที่จะซื้อขายในสกุลอื่นที่ไม่ใช่เงินดอลลาร์นะครับรวมถึงกลุ่ม BRICS ก็อยากทำเงินสกุลของตัวเองครับดังนั้นเทรนด์การลดการพึ่งพาดอลลาร์เนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งในฝั่งของทุนสำรองระหว่างประเทศทั้งในฝั่งของการ payment ระหว่างประเทศเพราะว่าโลกวันนี้เนี่ยเริ่มที่จะแตกเป็นฝั่งฝ่ายมากยิ่งขึ้นแล้วและคราวนี้มาเป็นเคสของทางละตินอเมริกานั่นเองนะครับเราต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาในปี 1980 ก็เกิดวิกฤตหนี้สินนะครับในแถบนี้อีกด้วย ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็คือเหมือนประเทศไทยเราเนี่ยก็คือโดนดึงเงินออกนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นนั่นเอง ธนาคารที่ไปกู้เงินต่างประเทศเช่นอเมริกามาเนี่ยครับก็ต้องหาเงินคืนทำให้เศรษฐกิจข้างในประเทศเนี่ยพังยับนะครับดังนั้นในการพึ่งพาดอลลาร์มากๆก็เป็นความเสี่ยงอย่างมากเช่นเดียวกันก็เคยมีการที่จะจับมือกันลดการพึ่งพาดอลลาร์นั่นเองครับพอจับเงินปุ๊บเนี่ยก็จะคล้ายกับประเทศของยุโรปที่รวมตัวกันปุ๊บสร้างสกุลเงินที่เข้มแข็งขึ้นมา และเกิดการ synergy การค้าขายกันที่เติบโตมากยิ่งขึ้นครับและที่สำคัญในกลุ่มประเทศนี้นะครับมีทรัพยากรค่อนข้างเยอะเลยทั้งเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีทรัพยากรน้ำมันอันดับต้นๆของโลกนะครับตัว reserve นะอาร์เจนตินาเนี่ยก็มีแร่ลิเธียมนะอันดับ top ของโลกด้วย ทั้งน้ำมันนะครับทั้งแร่นะครับทั้งเรื่องของทองแดงทองคำเนี่ยก็มีในภูมิภาคนี้ค่อนข้างเยอะครับดังนั้นก็คงคล้ายกับทางรัสเซียที่มีพลังงานเยอะถูกไหมครับแล้วก็ใช้เป็นสกุลรูเบิลหรือว่าคล้ายๆกับซาอุดิอาระเบียที่มีน้ำมันเยอะเช่นเดียวกัน แต่ต้องยอมรับว่าอาร์เจนตินาเป็นประเทศที่ง่อนแง่นพอสมควรนะครับเงินเฟ้อไปถึง 100% รวมถึงเนี่ยเบี้ยวหนี้ IMF ด้วยนะครับก็คือเครดิตไม่ดีเลย ไม่รู้ว่าการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเตี้ยอุ้มค่อมไหมนะครับต้องพึ่งพาให้ทางบราซิลแบกมากน้อยแค่ไหน และการเปลี่ยนแปลงสกุลครั้งนี้จะเป็นทางออกของอาร์เจนตินาหรือไม่ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก 6 เดือนข้างหน้า อีก 3 ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.